ไม่แก๊งเงินกู้นอกระบบได้ไหมคุณผู้ชมที่เมื่อวานรายงานไปว่าไปปล่อยน้ำลากสายยาง
ค่ะ อ๋อไปฉีดน้ำน้ำท่วมบ้าน
อ๋อเออเออเออ
เออที่น้ำท่วมบ้านอ่ะ
อะนะ
นี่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 
เนี่ยเนี่ยภาพนี้คุณผู้ชมฮะ
อา
ครับ
คือตำรวจเขาไปจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยมาได้
ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องให้คนที่เป็นพยานซึ่งจำหน้าได้ว่าไอ้คนปล่อยกู้เนี่ยเป็นใครนะมาชี้ตัวว่าใช่คนนี้หรือเปล่าที่ตำรวจจับตัวมาเนี่ยถูกตัวหรือเปล่า อันนี้คือให้ดูพฤติการก่อนคุณผู้ชมนี่มีเขียนกำแพงด้วยเขียนว่าอะไรเนี่ยใช้หนี้ด้วยนี่เขียนกำแพงไว้แบบนี้แล้วก็ไปเปิดน้ำแล้วก็เอาสายยางรดฝ้าเพดานบ้านทั้งอะไรบ้างอะทรัพย์สินในบ้านทั้งแอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายหมดเลยบ้านหลังนี้อยู่ในตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองมุกดาหารครับเหตุเกิดเมื่อวันพุธที่ยี่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมา เมื่อวานนี้พอตำรวจจับมาได้คนหนึ่ง ก็ให้แม่ติ๋มครับแม่ติ๋มเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านจำได้ใช่ไหมแม่ติ๋มบอกว่า ลูกเธอไปกู้เงินมา ตำรวจก็เลยเชิญตัวทั้งแม่ติ๋มและสามีของแม่ติ๋มซึ่งก็เป็นพ่อแม่ของคนกู้พร้อมด้วยพยานที่เซ็นค้ำประกันนี่แหละมาชี้ตัวคนก่อเหตุว่าใช่หรือเปล่า
ครับ
คนที่เป็นพยานครับยืนยันว่าใช่ครับตำรวจฮะ คนที่จับมาที่ตำรวจจับมาเป็นชายอายุยี่สิบห้าปีนั่นแหละหนึ่งในคนที่ปล่อยกู้ให้กับลูกชายแม่ติ๋มครับแม่ติ๋มบอกว่าโอ้ยตอนนี้แม่สบายใจนะสบายใจขึ้นเลยหลังจากที่ตำรวจไปจับกุมตัวหนึ่งในคนก่อเหตุมาได้ ตำรวจก็ถามแม่ติ๋มว่าแม่ติ๋ม จำหน้าชายสองคนที่มาปล่อยเงินกู้ได้ได้หรือเปล่าแม่ติ๋มบอก แม่เคยเห็นอยู่สองครั้งคลับคล้ายคลับคลา
แม่เคยเห็นอัน เขาไปเก็บนำลูกชายบ่หั่นน่ะ
คือจำหน้าไม่ได้ชัดเจนหรอก แต่คนค้ำประกันซึ่งเป็นพยานนี่แหละ
เพราะว่าแม่เคยเห็นสองเทื่อ
จำได้
ครับ
แต่ก็คลับคล้ายคลับคลาสินะมันจำบ่ได้
ตอนเนี้ยใครพอจะยืนยันได้ไหมว่าสองคนเนี้ยเป็นคนมามาปล่อยเงินกู้
บัดนี้อันคนค้ำเพิ่นจ้ะ
อืม
คนค้ำเพิ่นสิมายืนยันอีกเทื่อหนึ่ง
อ๋อจะมายืนยันเนาะ
แม่น
อืมแล้วส่วนของลูกชายแล้วแม่
เพิ่นลูกชายก็สิลงมาบ่มื้อแลงก็สิมื้ออื่นเด้อสิลงมา
อืมอืม
สิลงมายืนยันอีกนะ
อืม ครับ รู้สึกปลอดภัยขึ้นไหม
ปลอดภัยขึ้น
นี่แม่ติ๋มนะคุณผู้ชมฮะส่วนคนก่อเหตุที่โดนตำรวจคุมตัวมาได้เนี่ยเขารับสารภาพนะว่า ปล่อยเงินกู้จริงแต่แต่แต่คุณผู้ชมเขาปฏิเสธเรื่องที่ไปเปิดน้ำใส่บ้านลูกหนี้นะ
เห็นอย่างสองเทื่อ แต่ก็เข้าขายเข้าค่าสินะ
อ้าวเหรอ
ใช่แต่ตำรวจมั่นใจครับว่าคนที่ก่อเหตุก็คนนี้แหละแล้วก็เพื่อนอีกคนที่ยังติดตามมาจับกุมตัวอยู่เพราะว่ามีพยานเห็นเหตุการณ์แล้วก็มีคนค้ำประกันนั่นแหละที่มายืนยัน ตำรวจก็แจ้งข้อหาตามพรบเงินกู้ครับคือปล่อยเงินกู้โดยคิดดอกเบี้ยเกินกฎหมายกำหนดส่วนคดีทำลายทรัพย์สินของลูกหนี้เนี่ยเดี๋ยวรอรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเอาผิดต่อไปเพิ่มอีกคดีครับ